สวัสดี ท่านประธานจัดงานนะคะ ผู้บริหารบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ทุกท่านค่ะ ผู้บริหารระดับคุณวุฒิฉัตรเพชร และผู้นำทุกๆคุณวุฒิค่ะ ขอกล่าวคำสวัสดีทักทายเพื่อนพี่น้องสมาชิกหมอเส็งทุกท่านค่ะ ดิฉันภัสราภัยภัทรกุล สวัสดีค่ะ ค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้รับ หน้าที่นะคะมาแบ่งปันนะในเรื่องของประสบการณ์ของ Silver Top Award ครั้งนี้นะคะ ก็ครั้งนี้นะไม่มีใครทราบมาก่อนเลยใช่ไหมคะว่าจะมีการจัดงานแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะผู้บริหารนะคะที่แสดงความจริงใจนะคะแล้วก็ผลักดันนะคะเล็งเห็นถึงการดึงศักยภาพของบุคลากรนะคะโดยเฉพาะสมาชิกของหมอเส็งไทยแลนด์นะคะให้ได้รับเกียรตินะคะจะได้มุ่งมั่นนะคะในการพัฒนาตัวเองขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารชุดใหม่ด้วยนะคะ จริงๆการสปอนเซอร์นะคะ มันเป็นสิ่งที่ ผู้ทำธุรกิจขายตรงหรือเครือข่ายทำอยู่แล้ว ซึ่งจูนนะคะทำธุรกิจหมอเส็งนะคะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วจูนทำแบบนี้ค่ะอย่างสม่ำเสมอทำมาตลอดนะคะ เพียงแต่ไม่ได้รับการโปรโมทเท่านั้นเองค่ะ คือมันไม่ได้หยิบยกขึ้นมาว่าเราสปอนเซอร์ แต่จริงๆจูนทำทุกวัน นะคะทำจนแบบว่าครั้งแรกจำได้เลยว่า 4 เดือนนะคะจูนรับตำแหน่ง Silver นะคะรับรายได้ไปที่ 400,000 บาทนะคะถัดมาอีก 5 เดือนนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 9 เดือนจูนรับคุณวุฒิฉัตรไพลินค่ะ มันจะต้องสปอนเซอร์กันอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยถูกต้องไหมคะซึ่งตรงจุดนั้นนะคะจูนไม่มีความรู้เรื่องของธุรกิจขายตรงนะคะจูนไม่มีความรู้เรื่องของธุรกิจเครือข่ายใดๆเลยเพียงแต่ว่าจูนโชคดีที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะหลังจากที่จูนได้มาใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของคุณหมอเสงนะคะก็คือตัว Starlight 111 กับตัวขมิ้นชันนะคะ แก้ปัญหาเรื่องของสุขภาพจูนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบ กระเพาะอาหารนะคะมีปัญหารักษาตัวเองมานะคะตลอด 20 ปีนะคะไม่ดีขึ้นใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเสงนะคะเพียงแค่ 3 เดือนจนเห็นผลนะเห็นผลลัพธ์เลยชัดเจนจึงตัดสินใจนะคะ ทำธุรกิจบอกกับตัวเองนะคะว่า ตัดสินใจแล้วนะ จะทำธุรกิจแล้วจริงๆนะคะ ต้องการที่จะเปิดร้าน นะในเมื่อจุนตัดสินใจว่าจุนจะมาทำตรงนี้จุน ตัดอาชีพเดิมของจูนไป ซึ่งหลายคนอาจจะทราบดีว่าจูนทำธุรกิจเครื่องประดับนะคะ จูนต้องนะคะปิดการเข้าของเงินนะคะ รายได้ต่างๆ แล้วก็ต้องมาทำตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องจริงจังทำอะไรต้องจริงจังนะคะ ซึ่งตรงจุดที่จูนเดินเข้ามาในธุรกิจหมอเส็งจูนก็พกพาทุนมาด้วย ทุนนั้นก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ซึ่งถ้า จะให้จูนพูดในเรื่องของวิธีการนะคะว่าจูนทำวิธีการแบบไหนหรอทำไมจูนถึง สามารถนะคะที่จะสปอนเซอร์นะคะ silver ได้มาก นะคะ ก็ถ้าเราอะค่ะพกพาหัวใจที่จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์เราใช้สินค้าแล้วรู้สึกดีแบบไหนล่ะคะ เราก็แค่บอกกับเขา นะคะบอกกับเขาด้วยความจริงใจนะคะในทัศนคติที่ดีต่อผลิตภัณฑ์นะคะพูดความจริงค่ะไม่ต้องเติมเอาตรงๆนะคะหรือแม้แต่เราจะเชิญเขามาร่วมธุรกิจกับเราก็พูดแบบ จริงใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าในส่วนที่ต้องต่อยอดก็คือเรื่องของเจ้าของธุรกิจคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมีจิตวิญญาณของการทำธุรกิจคือการโฟกัสตัวเอง 100% นะคะซึ่งเวลาที่จูนได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในธุรกิจหมอเส็งอย่างเต็มตัวเมื่อจูนตัดสินใจแล้วนะคะจูนไม่ได้ให้ใครมีอิทธิพลต่อชีวิตจูนค่ะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามจูนจะต้องดึงความรับผิดชอบทั้งหมดมาที่ตัวเองนะคะ จริงอยู่จูนเคยทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขายลูกชิ้นหรืออะไรก็ตามนะคะ ทำจิวเวลรี่หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าวันนี้เรามา ทำธุรกิจหมอเส็งเราจะต้องเรียนรู้เองทั้งหมดทุกด้านนะคะ หลังจากที่จูนได้ทานผลิตภัณฑ์นะคะทั้งหมด3เดือนเมื่อเห็นผลทราบแน่ชัดแล้วตัดสินใจลงทุนเปิดร้าน จูนก็เรียนรู้เลยค่ะว่าสินค้ามีกี่ตัวเป็นยังไงบ้าง นะคะและสปอนเซอร์ตั้งแต่วันแรกนะคะเมื่อตัดสินใจที่จะ เปิดร้านนะคะโดยที่ร้านยังไม่เปิด แค่ตัดสินใจเท่านั้นค่ะจูนก็ทำแล้วค่ะ นะคะไม่ได้รอให้ upline ต้องมาสอนนะคะซึ่งหลายคนอาจจะทราบนะคะว่า upline ของจูนนะคะผู้เปิดโอกาสธุรกิจของจูนคือโค้ชวีนะคะหรือท่านอาจารย์ทรงชัยใจประโชตินะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยอยู่ในนี้หรือเปล่า นะคะ ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพนะคะแต่ว่าอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นถ้าจูนจะต้องรอให้ upline มาช่วยจูนป่านนี้คงจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนะคะจูนไม่ได้สนใจเลยค่ะจูนเรียนรู้เองค่ะสินค้าแผนเป็นยังไงบ้างรายได้เป็นยังไงบ้างลองผิดลองถูกต่อผิดต่อถูกเขียนใบสมัครทำอะไรทำเองหมดทุกครบทุกอย่างนะคะ ลองผิดเองลองถูกเองเราจะแก้ไขได้เองค่ะถ้าเราไม่เอาตัวเองลงไปอยู่ในสนามตรงนั้นเราจะไม่รู้เลยค่ะว่า มันมีอะไรบ้างแต่พอหลังจากที่เราผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้วค่ะ เราจะสามารถบอกให้สมาชิกหรือคนในองค์กรของเราอะค่ะเขาเดินทางได้อย่างชัดเจนเพราะเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยค่ะนะคะ นักรบหรือนักวิ่งนะคะ เขาวิ่งตลอดเวลาเขารู้สึกตลอดเวลาเพราะว่าเขาอยู่ในสนามแข่งค่ะ เขาทำตัวของเขาให้พร้อม ความรู้สึกสำเร็จเกิดขึ้นระหว่างทางซึ่งอาจจะเป็นการอาเจียนอยู่ก็ได้ค่ะหรืออาจจะวิ่งไปร้องไห้ไปก็ได้ค่ะ มันไม่ใช่ผลลัพธ์ของความสำเร็จตรงนี้มันไม่ใช่เลยตรงนี้มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของผลลัพธ์ที่ทำมาทั้งหมด นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ นะคะหลายๆคนอาจจะยัง ไม่เข้าใจนะคะเวลาที่เราเข้ามานะคะเราถูกรีคูดมาแบบไหน นะคะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันถูกต้องค่ะดีแต่ว่าเรากลายเป็นติด ความรู้สึกเหล่านั้นเราไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะเราไม่อนุญาตเราให้คนอื่นนะคะบงการบังคับช่วยเหลือขอร้องบังคับ everything jingle bell อะค่ะอะไรก็ได้นะคะซึ่งทำกับเรา แล้วเราก็ชินเมื่อส่งต่ออีกรุ่นหนึ่งเราก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนเดิมอะค่ะ นะคะส่งต่อกันยิ่งกว่าเบาหวานเนี่ยค่ะนะคะในเมื่อเป็นแบบนั้น นะคะวันใดวันหนึ่งที่ขาดการช่วยเหลือไป จะมีการต่อว่าต่อขาน ไม่ดีแล้วล่ะค่ะมันไม่ดีตั้งแต่ทัศนคติที่คุณมีต่อตัวเอง คุณไม่เคารพตัวเองในฐานะเจ้าของธุรกิจอะค่ะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์คุณก็จะได้ตามสิ่งที่คุณเป็นนะคะสิ่งที่คุณมี ซึ่งในวันนี้นะคะจูนเองก็ รู้สึกกับตัวเองว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราภาคภูมิใจในทุกๆย่างก้าวของเราเพราะว่าตั้งแต่ ยกของยกยาแบกยากวาดร้านหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะออกไปสปอนเซอร์ขายทำออนไลน์สอนทีม training จัดคอร์สจูนทำเองหมดทุกอย่างค่ะ จูนให้ upline นะคะหรือผู้นำสูงนะคะ ดูแลจูนในส่วนที่จูนเลือกค่ะ จูนเลือกให้เขา เป็นส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของธุรกิจของจูนค่ะจูนสามารถสร้างสรรค์นะคะและแบ่งปัน ข้อมูลต่างๆให้องค์กรได้ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าในองค์กรของจูนจะเป็นผู้บริโภค หรือเป็นนักธุรกิจ จูนก็แบ่งปันได้และทุกสิ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติจริงค่ะจูนเตรียมความพร้อมในการเป็นฉัตรเพชรตั้งแต่วันแรกหลังจากที่จูนทำการตัดสินใจที่จะทำธุรกิจค่ะไม่ได้ให้ใครเข้ามานะดึงความรับผิดชอบทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะคะความรู้สึกเดียวกันจูนเชื่อว่า upline ก็ มีความภาคภูมิใจในตัวจูนนะคะ จูนเชื่อว่าจูนมี แม่จูนพ่อจูนก็มีความภาคภูมิใจในตัวจูน จูนเป็นประกาศนียบัตรของพ่อแม่และเป็นของ upline เสมอ เพราะฉะนั้นจูนทำดีแล้วก็ถูกแล้วไงคะ เป็นตัวของจูนเองก็ถูกแล้วไงคะ ในเมื่อจูนเป็นแบบนี้จูนจึงดึงดูด ลูกค้าสมาชิกหรือนักธุรกิจแบบเดียวกันกับจูน ถูกต้องไหมคะอันนี้คือความสำเร็จสูงสุดแล้วค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอไปถึงฉัตรเพชรเพราะจูนเป็นทุกขณะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจูนก็ขอ ขอบคุณนะคะฉัตรเพชรต้นสายของจูนนะคะฉัตรเพชรมาโนดมุกดาผิวขำนะคะ ขอบคุณพี่จ่าพี่ลีนะคะ สี่ท่านนี้นะคะ เป็น upline ต้นสายของจูนนะคะจูนก็ ตั้งใจเลยนะคะว่ายังไงจูนต้องขอบคุณนะคะ วันนี้จูนจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะ ถ้าวันนั้นรุ่นพี่ไม่ fight ไม่สู้เพื่อให้พวกเราได้ไปต่อจะไม่